เฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่ม
ครับพี่
มาคนเดียวเหรอน้องชาย
ครับว่ายังไงครับ
ไปเล่นตรงนู้นกับพี่ไหม ให้ดูเข้ามาในเส
เขาไปไหนครับพี่
จะพาไปดูของดี
ดูอะไรครับ
แค่เดินไป ที่โขดหินที่ตรงนั้นไปกับฉันมันเป็นเหมือนสวรรค์
ไป ครับพี่ผมไป
ให้ดูก้มลงแล้วถอดกางเกงออกนะ
ฮะ
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
อะไรนะพี่ เฮ้ย โอ้ยพี่
ฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ใจเย็น ใจเย็นโอ้พี่โอ้
LemonShop เขายังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม และรับ gift game pass ใน map Anime Vanguard ไก่เพชรแถมร้านเขายังมีหน้าเว็บไซต์สามารถกดเข้าไปด้านล่าง description ของพี่ได้เลยนะครับผม LemonShop ร้านบริการรับเติม Robux แถมยังมีบริการกด game pass rate 6ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมาย พระเจ้าช่วย LemonShop